เล่าเรื่องเกษตรสวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube เล่าเรื่องเกษตรเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ โดยในเพจรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาล ได้โพสต์ว่าการยางแห่งประเทศไทยทำประกันอุบัติเหตุกลุ่มให้ชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียน หนึ่งจุดสี่ ล้านรายฟรี คุ้มครองตั้งแต่ สิบหก สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ทำประกันภัยอุบัติเหตุกลุ่ม ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางทุกช่วงอายุที่ขึ้นทะเบียนกับกยท.ภายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ราย เพื่อเป็นสวัสดิการแก่เกษตรกรชาวสวนยาง โดยให้บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน เป็นผู้รับทำประกัน มีผลคุ้มครองตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับความคุ้มครองจะครอบคลุมกรณีสูญเสียชีวิตหรือบาดเจ็บ ทุพพลภาพถาวรอย่างสิ้นเชิง ซึ่งมีสาเหตุมาจากอุบัติเหตุ ถูกฆาตกรรม และถูกทำร้ายร่างกาย โดยผู้เสียหายไม่ได้มีเจตนาให้เกิดขึ้น เพื่อหวังรับเงินเอาประกันภัย สูงสุดรายละ ห้าแสน บาท รวมถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการขับขี่ โดยสารรถจักรยานยนต์สูงสุดรายละ สองแสนห้าหมื่น บาท นอกจากนี้กรณีเสียชีวิตจะได้รับเงินค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพรายละ สามหมื่น บาท และกยท.จะมอบเงินช่วยเหลือให้แก่ทายาทอีกรายละ สามพัน บาท ทั้งนี้เกษตรกรชาวสวนยางสามารถตรวจสอบรายชื่อที่มีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการประกันภัยอุบัติเหตุกลุ่มจากกยท.ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ หรือโทรสอบถาม ศูนย์ สอง สี่ สาม สาม สอง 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 ต่อ สองสี่สอง นะคะ